หากเราได้เจอกันอีกสักครั้ง อยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเรายังคง
สวัสดีครับ พบกับรายการ Pro Review นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมเจมส์มิลลี่เฮดครับ เราจะมารีวิวนะครับเป็น ไมค์ Condenser นะครับจากค่าย beyerdynamic นะครับรุ่น เอ็ม เก้าสิบ Pro X นะครับ ไปกันเลย beyerdynamic นะครับมีประวัติมาอย่างช้านานนะครับในด้าน Pro Audio นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูสเปคคร่าวๆของ beyerdynamic นะครับ เอ็ม เก้าสิบ Pro X นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ สเปคนะครับตัว Diaphragm จะเป็นแบบ Large Diaphragm นะครับเป็นแบบ Super Cardioid นะครับ ซึ่งเป็น ไมค์ Condenser ที่รับความถี่นะครับ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับซึ่งเป็นสเปคที่มาตรฐานไมโครโฟนทั่วไปนะครับสามารถอัดได้ทั้งเสียงร้องนะครับเครื่องดนตรีต่างๆนะครับแล้วก็รองรับความดังนะครับ เอส พี แอล สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับซึ่งเราสามารถที่จะอัดเสียงที่เบามากๆแล้วก็ดังมากๆได้นะครับ โดยปกติเนี่ย ไมค์ Condenser นะครับจะมีทิศทางการรับเสียงที่ครอบคลุมอยู่แล้วนะครับเราสามารถใช้อัดได้ทั้งเครื่องดนตรีอะคูสติกนะครับหรือว่าเสียงร้องนะครับ ทุกรูปแบบที่ต้องการได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะต้องจ่ายไฟเลี้ยงที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับเพื่อจะไปเลี้ยงไดอะเฟรมที่เป็น Condenser นะครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปแกะกล่องดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับผม เรามาดูตัวกล่องกันเลยนะครับตัวแพ็กเกจนะครับก็จะนี่ครับกล่องก็จะออกแบบสวยงามนะครับผมดูด้านในกันเลยนะครับ ครับเปิดออกมานะครับเราก็จะเจอ ครับ แมนนวลนะครับ ตัว shock mount นะครับ เดี๋ยวเราดูด้านในกันนะครับผม นะครับ นะครับตัว shock mount ก็จะ เป็นพลาสติกแข็งนะครับ นะครับก็มียางกันสั่นนะครับในกรณีที่เราใช้งานแล้วก็เผลอไปโดนอะไรเงี้ยครับแล้วก็โดนขาไมค์อะไรเงี้ยครับพวกยางกันสั่นนี้ก็จะทำให้ไม่มีเสียงรั่วเข้าไปที่ตัวไมค์นะครับนะครับ โอเคครับผม ดูด้านในกันก่อนนะครับผม ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็น pop filter นะครับที่แถมมา pop filter นะครับเป็นแบบผ้านะครับผม beyerdynamic แข็งแรงนะครับผมแข็งแรง ครับสามารถที่จะปรับทิศทางได้ แข็งแรงนะครับ ครับ ต่อไปนะครับพระเอกของเรานะครับก็คือตัว ไมโครโฟนนะครับผม นะครับตัวไมโครโฟนนะครับก็จะมี ซองใส่นะครับที่เป็นซองกันกระแทกนะครับหนาๆแล้วก็กันพวกฝุ่นพวกอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในด้วยกันนะครับ นี่พระเอกของเรานะครับ นี่ สวยงามนะครับผม สวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับ ครับ ตัวเชื่อมต่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ครับผมเป็น Diaphragm แบบ Super Cardioid นะครับใหญ่ๆเลย ครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองใช้งานเจ้าตัวนี้กันนะครับผมไปเลย
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวัน อยากถาม เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้ง อยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเรายังคง เหมือนเดิมไม่เคย จางหายไป เหมือนเดิม ไม่เคย จางหายไป เหมือนเดิม ไม่เคย จางหายแม้นานเท่าไรฉันรอ เธอได้ เสมอ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ beyerdynamic เอ็ม เก้าสิบ Pro X นะครับที่ทุกคนได้ฟังกันไปแล้วนะครับ สำหรับไมค์ Condenser ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับนักร้องนะครับหรือนักดนตรีที่เล่นเครื่องดนตรีที่เป็นอะคูสติกกีตาร์นะครับกีตาร์โปร่งเบสโปร่งนะครับแล้วก็เครื่องดนตรีที่เป็นอะคูสติกทุกชนิดเลยนะครับสามารถใช้ได้นะครับถ้าทุกคนสนใจนะครับสามารถเข้ามาลองกันได้นะครับที่ร้าน Millionhead Pro-Audio นะครับร้าน Millionhead ของเรานะครับตั้งอยู่ที่รามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สามสิบ นะครับ หลังสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนะครับอยู่ติดกับ เอ แบค นะครับหน้าร้านมีที่จอดรถให้สำหรับลูกค้าทุกท่านที่มาเยี่ยมชมซื้อสินค้าจากทางเรานะครับผมหรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับสามารถติดตามข่าวสารหรือสั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะครับที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเจมส์ Millionhead นะครับขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย